สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครู Gift อีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา คุณครู Gift จะมาพูดถึงประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ว่ามีประโยชน์และโทษยังไง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะมาเริ่มที่ประโยชน์ก่อนนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น น้ำ มีประโยชน์ยังไงนะ อ่า ก็เป็น มีน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภค ใช้ดื่ม ใช้กิน ใช้ทำความสะอาดต่างๆนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของปลานะ เออ นี่ก็เป็นน้ำนะคะ ใช้รดน้ำต้นไม้ อากาศเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีอากาศเราก็หายใจไม่ได้ อากาศจะช่วยทำให้เราหายใจได้ สัตว์หายใจได้นะคะ ดินนะคะ สิ่งแวดล้อมประเภทดิน ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยให้กับคนและสัตว์ สิ่งมีชีวิตต่างๆ เป็นแร่ธาตุสารอาหารให้กับต้นไม้นะคะ อ่า แล้วก็แสงแดดนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการสังเคราะห์แสงของ พืชต้นไม้ต่างๆนะคะ ทำ มีทำให้บ้านเมืองเราสว่างเนาะ แสงแดด และก็ป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิต ในสภาพแวดล้อมเหล่านี้คงอยู่ได้นะคะ และก็สภาพแวดล้อมเหล่านี้ก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมรอบๆของมันนะคะ บางทีมันอาจจะปรับตัวไปในทางที่ดี บางทีอาจจะปรับตัวไปในทางที่ ไม่ดี เช่น ถ้าเกิดว่า ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นน่ะ มีพืชพันธุ์มากมายเลย แต่ว่ามีจำนวนสัตว์ที่เยอะมากกว่า สัตว์มันก็จะกินพืชผักเหล่านี้ มากขึ้นมากขึ้น ในวันหนึ่งพืชผักเหล่านี้ก็หมดขาดแคลน สัตว์ขาดแคลนอาหารก็เกิดการแข่งแย่งกัน สัตว์ก็จะสูญเสียเสียชีวิตแล้วก็ลดจำนวนลงนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อเสียเลยนะ แล้วก็โทษนะคะ โทษเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นพวกอากาศเป็นพิษ เป็นพิษเพราะอะไร เป็นพิษเพราะว่ามนุษย์นั่นเอง มนุษย์ทำให้อากาศเป็นพิษ ทำให้เราหายใจลำบาก เช่น หมอกควันฝุ่นต่างๆที่เกิดจากการเผา นะคะ เศษใบไม้กิ่งไม้ช่วงนี้เลยก็จะทำให้เกิดฝุ่นละอองควันพิษทำให้เรามีอากาศที่แย่มลพิษทางอากาศนะคะ มลพิษทาง ต่อไปก็เป็นจะเป็นทางน้ำนะคะ โทษของมลพิษทางน้ำก็จะเป็นน้ำเสียซึ่งเกิดจากใครอีกละ เกิดจากมนุษย์นั่นเองเอาขยะไปทิ้งบ้าง เอาของเสียสิ่งไม่ดีลงน้ำบ้าง น้ำที่อยู่ตามธรรมชาติก็จะเสียลงทำให้น้ำเสียไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ มลพิษทางดิน เช่น คนเราอีกแล้ว ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป ใส่สารเคมีเยอะเกินไป ดินจากที่ดินอุดมสมบูรณ์ ก็กลายเป็นดินที่ขาดแร่ธาตุอาหาร ต้นไม้ก็ไม่สามารถใช้ดินในการเจริญเติบโตได้ ต้นไม้ก็ตาย เราก็ไม่สามารถใช้ดินในการปลูกพืชต่างๆได้ ดินก็แห้งแล้งแข็งอยู่ไม่ได้เลยเนาะ สุดท้ายมลพิษทางเสียงนะคะ โทษของมันก็คือ เมื่อเราอยู่เงียบๆแต่แล้วมันมีเสียงแบบคนงาน เสียงเจาะปูน เสียงเครื่องจักรต่างๆเนี่ยทำให้เราเกิดความรำคาญ เสียงดังหนวกหูหนวกหู นั่นแหละก็จะเป็นโทษของ สิ่งแวดล้อมนะคะ ตามธรรมชาติที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ เห็นไหม สิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ทางธรรมชาติ ของมันมันก็มีของดีๆของมันอยู่ละ แต่บางทีอะมนุษย์เราไปทำลายธรรมชาติ ทำให้สิ่งแวดล้อมทั่วทั่วรอบตัวเรานั้นน่ะ เกิดการไม่ สมดุลเนาะ เกิดการเสียสิ่งแวดล้อมไม่ดีขึ้น เด็กๆอยากให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา มีสภาพที่สมบูรณ์ที่ดี เด็กๆก็ต้องช่วยกันรักษานะคะ ให้สิ่งแวดล้อมเหล่านั้น คงอยู่กับเราตลอดไป วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ